สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาลองดูนะคะว่าสิ่งที่เราทำรังให้ทุเรียนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นต้นทางนี้นะคะ ฝั่งนี้จะทำแรกๆเลยนะคะ ที่ทำรังให้ทุเรียนกันนะคะ เราก็จะมาคอยดูนะคะว่าเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็รังเยอะหน่อยนึง <laughs> นะคะ ก็จะมาดูสังเกตนะคะว่าต้นเป็นยังไงบ้าง มีดอกมียอดออกไหมนะคะอันนี้ก็กำลังแตกยอดออกมานะคะ แบบนี้เนาะ อันนี้นะคะให้ชมใกล้ๆหน่อย เป็นยังไงบ้างใบและยอดของเขานะคะ ก็ต้องคอยดูเขานะคะว่าเขาเป็นยังไงนะคะ หลังจากที่เราทำรังให้เขาแล้วนะคะ ตอนนี้บรรยากาศหน้าหนาวนะคะ ลมเย็นๆ ดูแล้วก็ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะคะ เขาก็โตอยู่เนาะ ก็แตกยอดอยู่นะคะ นี่นะคะ อันนี้นี่ขอชมหน่อยนะ เป็นยังไงบ้าง โอเคอยู่นะ โอเค โอเค อันนี้นะคะก็ทำรังให้ทุเรียนนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นภาคที่4แล้วนะคะ ภาคที่1ก็ย้อนกลับไปดูนะคะว่าเราทำอะไรกันเนาะ ทำรังให้ทุเรียนแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นฝรั่งนะคะ ก็กำลังโตเนาะ อันนี้ก็เป็นมะนาวนะคะ เดี๋ยวพาชมนะคะ บรรยากาศวันนี้เนาะ บางต้นก็ยังทำไม่เสร็จนะคะ ก็ค่อยๆทำทยอยทยอยทำรังให้เขานะคะ เป็นไงล่ะต้นนี้ อันนี้นะคะ สวัสดีนะคะ ทักทายกันได้นะคะ ภาพและเสียงชัดเจนไหมนะคะ วันนี้พาชมบรรยากาศทุเรียนนะคะ แล้วก็รังทุเรียนนะคะทำรังทุเรียนให้เป็นแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะพี่กบ อ๋อ ต้นนี้ก็กำลังจะ ทำรังให้ทุเรียนนะคะ
ทำแล้ว
พี่กบต้นนี้พันธุ์อะไรคะ
อันนี้นวลทองจันทร์
นวลทองจันทร์นะคะ
ใช่ นวลทองจันทร์ คุมให้มัน เรียกว่า ทำให้ทุเรียนมัน ระบบราก
นวลทองจันทร์ พี่กบก็เป็นคนทำนะคะ ทำวันละต้นสองต้นนะคะ ก็จะเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็นวลทองจันทร์ไหมคะ
นวลทองจันทร์
นวลทองจันทร์เหมือนกันนะคะ
นวลทองจันทร์
อันนี้มีรังหรือยัง <laughs> ทยอยทยอยทำให้เขานะคะ
ไม่มี หญ้าขึ้นมาแต่ไม่เป็นไรหรอกปล่อยอย่างเงี้ย
ไม่รกมากนะคะ โอ
ทุเรียน้ รก
ต้นนี้ก็โอเคอยู่
มันธรรมชาติ ธรรมชาติมันอยู่อย่างนี้
กำลังโตนะคะ ทุเรียน
เราไปกลัวแทนทุเรียนทุเรียนมันยังไม่กลัวเลย เอาอันนี้ออกก่อน
มีหญ้าเป็นบางจุดนะคะ ต้นนี้ก็ต้องทำนะคะ แต่ว่าใช้เวลาว่างนะคะทำรังให้เขา
ก็เนี่ยฮะมีพวกเศษใบไม้นะคุม
มันก็จะเป็นปุ๋ยไปธรรมชาติเนาะ
มันก็เน่าไป
เน่าไปเบื่อยไปแบบนี้
ย่อยสลายผุพังไปเน่าเปื่อยเป็นปุ๋ยไป ก็ไม่เห็น มันป่วยไม่เป็นไรเลยทุเรียนมันก็โตเอา
โตวันโตคืนนะคะ ทุเรียน สวัสดีค่ะทักทายกันได้นะคะ
แล้วมันงามด้วยนะมันงามมากเลยสดชื่นมากเลยทุเรียนดูแล้วไม่มีทีท่าว่าจะ ขนาดแดดร้อนร้อนอย่างเงี้ย
ช่วงนี้เจอลมแล้วก็แดดอยู่
ใช่เนี่ย
แต่น้องเขาก็ยังอยู่ทนเนาะ
มันก็
ได้อยู่นะ
เลือกฝึกให้ทุเรียนมันแข็งแรงด้วยตัวมันเอง
อ๋อค่ะ
คือไม่ใช่ว่าเราอ่ะ <laughs> ประคบประหงมมันแบบอย่างอื่นนะอันนี้ใส่พวกนี้ไปเดี๋ยวมันก็จะเรียนรู้ ระบบมันธรรมชาติมันก็จะเรียนรู้ สิ่งมีชีวิตทุกอย่างมันเอาตัวรอดได้หมดเลยไม่ต้องไปกลัวแทนมัน เนี่ยพวกนี้ ดีกว่าไปทิ้งที่อื่นดีกว่าเผาทิ้ง
กิ่งไม้ใบไม้แห้งนะคะ
พวกนี้
ทำรังให้เขาทำรัง
มันก็เป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ยธรรมชาติ
อันนี้ก็นวลทองจันทร์เหมือนกันนะ
อันนี้ก็นวลทองจันทร์นะคะ
ใช่ เดี๋ยวก็เอาใบไม้มาเสริมอีก
ยิ่งมีใบไม้ร่วงลงมาดีมากเลยนะคะ
แล้วก็เอามาเสริม
บางคนก็เอาไปเผานะคะ แต่เราไม่เผา
เดี๋ยวเอามาไม้มาเสริมตรงนี้แหละ
เอามาเสริมสมทบ
ไม่เผาทิ้ง
เสียดายใช่ไหมคะ
เผา มันก็เป็นขี้เถ้า เนี่ยกำลังงามเลยใบเขียวเข้มงาม ไม่เป็นพืช
วันนี้บรรยากาศหนาวๆนะคะ แดดอ่อนๆ ก็บรรยากาศดีมากนะคะ ที่เขาชะเมานะคะ จังหวัดระยองนะคะ ตอนนี้บีก็อยู่ที่ไร่วิบูลย์เพ็งนะคะ อยู่กับพี่กบนะคะ ดูแล้วสังเกตดูแล้วทุเรียนก็สวยทุกต้นเลยนะคะพี่กบ มีอะไรที่น่าเป็นห่วงไหมคะ
ไม่เป็นห่วงเลย
สบายใจ
ครับ
ภาคภูมิใจ
ต้นไม้สวย
ภาคภูมิใจไหมคะ <laughs>
เนี่ยต้นไม้ คือเขาเรียกว่าอะไรเรา ไม่เคยปลูกหรอกทุเรียนนะแล้วก็ไม่เคยทำหรอกพวกนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยลองมาทำดูมันก็ เห็นมันก็อยู่ได้ ใช้เงินไม่ได้เยอะ ประหยัดเงิน
ลดต้นทุน
ครับ ไม่ต้อง
ปุ๋ยก็ไม่ต้องซื้อแพง
ซื้อในอย่างนี้แล้วไม่ต้องซื้อเลยเนี่ย
อันนี้ก็ไม่ต้องไปตลาดเก็บกินได้เลย
เก็บกินนี่เลย
กินกับน้ำพริกกับแจ่วได้เลยนะคะ
เนี่ยอันนี้ผักติ้ว
ไม่ได้ฉีดยาอะไรนะคะ กินได้เลยนะคะ
ไม่ต้องฉีดยาแล้วกินได้เลยเนี่ย
คนเราต้องกินผัก
ใช่
จะได้สุขภาพ
ไม่งั้นจะป่วยก่อน
แข็งแรงนะคะ
มีเงินแล้วป่วยก็ไม่มีประโยชน์หรอก ก็เนี่ยเราก็หากินธรรมชาติไปได้อย่างเงี้ย
กินธรรมชาตินะคะ มีมดแดงด้วยอุ้ย
มดแดงก็มีทุกอย่าง
มดแดงนะคะ เราอย่าไปทำลายเขานะคะ ให้มีรังแบบนั้นแหละ
เนี่ย
เป็นธรรมชาติ ฝั่งนู้นไม่ใช่ของเราเด้อ เป็นต้นยางทางนู้น
พวกร้านลาบเนี่ยเขาต้องใช้นะพวกนี้แล้ว เขาก็ต้องซื้อแต่เราไม่ต้องซื้อเลยของพวกนี้
เก็บกินนะคะ ใครอยากกินก็เก็บมาทานแบบนี้เลย
เนี่ยสำคัญมากเลยของกิ
น้ำพริก ส้มตำ
นผัก เรียกว่าผักในป่าในอะไรเนี่ย เราต้องกินให้เป็นนะ แล้วชีวิตเราจะแข็งแรงร่างกายเราจะแข็งแรงครับ
เราทำสวนเหนื่อยๆแล้วก็กินผัก แล้วก็สบายใจนะคะ
ขับถ่ายดี
ขับถ่ายดี
ขี้ดีทุกวันกินแล้วขี้ดี
<laughs> ขับถ่ายดีคนเราถ้าไม่ถ่ายนี่จะ ร่างกายก็แย่นะคะ
ครับ
บางทีทำงานเกี่ยวกับเกษตรเนี่ยนะคะ ก็ต้องดูแลสุขภาพ อย่างดอกไม้ โอ้ มีดอกไม้ด้วยในสวนนะคะ ดูสิ สวนทุเรียนยังมีดอกไม้นะคะ
ดอกไม้สวย
สีแดงนะคะ อันนี้ก็ ปลูกไว้นะคะ เป็นรั้วเล็กๆน้อยๆนะคะ เอาไว้ชมเวลาเดินสวน ทำเกษตรกรก็มีความสุขนะคะ อยู่กับสวนธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติไม่แออัดในรถตรงรถติดอะไรเนาะ ก็จะมีแบบต้นไม้คุม
มัน
แบบเนี้ย
เขาเรียกเหลือเฟือ คำว่าเหลือเฟือก็คือเราใช้ไม่เยอะ แล้วมันก็เหลือ
กินแบบประหยัดแต่ว่ากินแบบไม่อดนะคะ
ไม่ได้ประหยัดนะ คืออะไรที่ไม่จำเป็นเราก็ไม่เอา อะไรที่ มันเกินความต้องการของตัวเราเราก็ไม่เอา
โอ้โห กบข้างหลังนี่ต้นยางนา
อย่างนา อันนี้ก็อีก100 ปีมันก็ยังอยู่อย่างนี้แหละ
ปลูกไว้ให้ลูกหลานดูนะคะ คนรุ่นหลังได้ดูได้ชมกัน
เราปลูกเองด้วยสำคัญนะเราปลูกเองด้วย
พี่กบปลูกเองนะคะ อู้สวยมากเลยนะ
เอาอีก 50 ปีต้นนี้จะ3
สวย
คนโอบเลย
ไหนลองอบดูสิ อันนี้ต้นนี้กี่ปีนะคะ
อันนี้20 ปี
โห20 ปีแล้วเหรอต้นนี้
มี100 ต้นเนี่ยตอนนี้ปลูกไว้ประมาณ100 ต้น
มี 100ต้นนะคะ ปลูกเองนะคะ ไม่ได้เกิดขึ้นเองนะคะ เราปลูกไว้นะคะ บางคนก็บอกว่าเอา ตัดไม่ได้ไม่ปลูกนะคะ
ตัดใช้ไปเยอะแล้ว
<laughs> มันกิ่งมันร่วงมาแล้วก็ใช้ได้ใบไม้ก็ใช้ได้นะคะ
จริง
มันเป็นร่มเงาให้เราดีนะคะ
บางต้นพี่โกก็ตัดทำบ้านไปก็ปลูกเองเราก็ตัดเองเห็น
ค่ะ
ไม่ต้องซีเรียสหรอก
นี่นะ บรรยากาศท้องฟ้าสดใสนะคะ ได้ชมต้นไม้บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ได้อยู่กับสวนที่บ้านเรานะคะ มีความสุขนะคะ ก็วันนี้พาชมบรรยากาศในสวนวันนี้นะคะ เดี๋ยวความคืบหน้าเป็นอย่างไรนะคะ ก็ติดตาม ตอนต่อไปเนาะ
นี่เห็นไหมทุเรียนกำลังแตกยอดเลยเนี่ย
โอ้โหไหนขอดูหน่อย
กำลังจะแตกยอดนะดูเนี่ยดูทางนี้ เนี่ย
ใช่ใช่เลยแตกยอด
กำลังแตกยอดเลย งามมากเนี่ย
สวยงามมากเลยนะ
คือเราก็ไม่ทำอะไรมากนะก็ดูแลทางดินเป็นหลักนะส่วนทางใบก็อาหารพืชจุลธาตุแคลเซียมบอรอนบ้างนะครับ
ฉีดใช้ฉีดใช่ไหมคะ
แล้วยาแมลงนะยาแมลงนะป้องกันพวกแมลงพวกเพลี้ย ยาเชื้อราเนี่ยไม่เคยพ่นเลยตั้งแต่ปลูกมา
ใช้แต่อาหารพืช
ยาเชื้อราเนี่ยไม่เคยพ่นเลยนะผมไม่เคยพ่นยาเชื้อราเลยนะ ไม่เคยพ่นมันก็อยู่ได้นะครับ นี่ฮะแล้วไอ้ใส่แบบนี้ถามว่าหลายคนสงสัยว่าเป็นห่วงว่ากลัวเป็นเชื้อราพี่กบก็ไม่เคยพ่นยาเชื้อราเลยเนี่ยดูเดี๋ยวหันมาดูทางนี้จะได้มองเห็น เนี่ย นะครับ ไม่เคยพ่นยาเชื้อราเลยนะพี่กบไม่เคยพ่นเลยนะไม่เคยซื้อเลยนะ ยาฆ่าแมลงก็เซฟวงเซฟวินธรรมดาเนี่ยนะครับโพลิดอนอะไรเนี่ย บ้าง ใช้น้อย แต่ว่าเราใช้ตัวทางดินก็คือสารปรับปรุงดิน นะอาจจะใช้ตัว ขี้วัวหมักบ้างอะไรบ้างนะแล้วก็เราดูแลเรื่อง ตรงนี้ ไม่ต้องการทำทุเรียนให้เตียนสวยงามนะครับคนอื่นทำยังไงไม่รู้แต่พี่กบไม่ทำนะฮะ จนถึงช่วงที่มันสามารถออกดอกเอาผลเมื่อนั้นแหละเราค่อยๆจัดการ แต่ตอนนี้ไว้อย่างนี้แหละนะครับให้ทุเรียนมัน เดี๋ยวนะเนี่ยทุเรียน10 ปีได้10 เดือน นะเดี๋ยว ติดตามต่อไปนะ
ค่ะ
ทุเรียน3 ปี5 ปีต้นนี้นะไซส์เนี้ยพวกเนี้ยเนี่ยตรงนี้นะครับ
อันนี้กี่เดือนนะคะ
รุ่นเดียวกันไง
รุ่นเดียวกันนะคะ โอ้โหต้นนี้ทำไม ใหญ่มากเลย
นี่ อันนี้คือตัวนกหยิบเนี่ย
นกหยิบนะคะ
นี่นกหยิบ
โอ้โหมัน อันนี้ก็แตกยอดแล้วค่ะกบนี่ยอดมัน โอ้
นั่นแหละนี่ทางนี้เนี่ยม
โอ้ทางนี้ก็เห็นค่ะ
องดูเนี่ย เห็น
เห็นอยู่ทางนี้มันแดดนะส่อง
นี่อันนี้ก็แตกยอดดี
สวยงามสวยงามมาก
เนี่ยแตกยอดดี เนี่ยแตกยอดดีเนี่ยยอดมาเพียบเลย เนี่ย
ดูใกล้ๆหน่อยค่ะ
อันนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนิดนึง
ขอดูหน่อย อ่ะ
นะอันนี้นกหยิบเนาะเนี่ยกำลังแตกยอดมา เนี่ยฮะกิ่งเนี่ยกิ่งเนี้ยกิ่งล่างเนี่ยใหญ่มากแต่มันอยู่ต่ำนะพี่กบเลยใช้มีดสับจึ๊บเลยเนี่ยตรงนี้ก็สับจึ๊บเลยนะปันเลยฮะเนี่ยไม่ทำอะไรไม่ทายาทาอะไรเลยนะ เนี่ยกิ่งนี้ก็ดูแล้วมันไว้ตรงนี้ไม่สวยก็เลยตัดออกด้วยเอาโครงสร้าง ตอนนี้ก็ตอนนั้นไม่ค่อย เดินเท่าไหร่ ยอดไม่ค่อยเดินพี่กบตัดยอดเลย ไม่ตัดยอดด้วย พี่กบตัดยอดเลยตอนเนี้ยโอ้โหขึ้นมาเลยเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่านกหยิบ
ค่ะ
นะนี่นกหยิบ
โอเค
เนี่ย
นกหยิบนะคะ
ครับ
ยังไงก็ติดตามตอนต่อไปนะคะแล้วก็
ครับเนี่ยดู ก็เนี่ยทุเรียน10 เดือนลงแปลงนะ10 เดือน
โอ้โหสวยมากเลยพี่กบ รอชมตอนต่อไปนะคะ
แต่ว่า ต้นพันธุ์มันเป็นซื้อต้นพันธุ์ใหญ่มาซื้อต้นพันธุ์ไซส์400มา
ค่ะ
ครับ
เนี่ยยอดกำลังโตเลยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะที่ติดตามกันมาตลอดและก็คอยให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากเลยนะคะ รอชมตอนต่อไปนะคะสวัสดีจ้า ขอบคุณพี่กบนะคะ